ก็ชีวิตฝนนะคะก็เริ่มต้นจากการที่ฝน เอ่อเกิดมาบนพื้นฐานของความขาดแคลนเนาะขาดแคลนความรักความอบอุ่นในครอบครัวเนื่องจากว่าพ่อแม่เนี่ยแยกทางกันตั้งแต่ยังเด็กเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่แตกแยกก็ทำให้ถูกสังคมที่ต่างจังหวัดเนี่ยดูถูกค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้ชีวิตของฝนเองอะถูกหล่อหลอมให้มีบุคลิกภาพที่แข็งกระด้างเพราะว่าเราต้องการที่จะ ปกป้องตัวเองจากสิ่งต่างๆรอบข้าง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์เกือบที่จะไม่ได้เรียนต่อด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเนื่องจากพ่อแม่แต่งงานใหม่ด้วยนะคะทำให้เขาไม่ได้มีเพียงพอสำหรับการที่จะมาดูแลเราแล้วเราก็ยังขาดแคลนนะคะสำหรับเรื่องของการยอมรับจากคนรอบข้างด้วยเพราะว่าเราไม่มีเงินสิ่งที่ฝนได้ค้นพบอยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียนให้เก่งเพื่อที่เราจะหาเงินให้ได้เยอะๆได้รับการยอมรับจากคนในครอบครัวหรือว่าสังคมรอบข้างมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ฝนรู้สึกว่าฝนมั่นใจมากๆกับสิ่งที่ฝนมีเพราะฝนมีทั้งเกรดที่ดีแล้วฝนยังมีใบ certificate จากสมาคมการตลาดก็มีหน่วยงานที่เข้ามารองรับแล้วก็ให้ฝนสามารถทำงานได้เราก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะหาเงินได้เยอะขึ้นแล้วสิ่งที่ตามมาคือการยอมรับจากคนรอบข้างเราก็เริ่มที่จะใช้ชีวิตบนพื้นฐานที่เราอยากจะได้รับการยอมรับผ่านการเปย์ผู้คนรอบข้างเนาะแม้เราจะหาเงินได้เยอะแต่เราก็มาพร้อมกับหนี้สินที่เยอะเพิ่มมากขึ้นจนมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เนาะจนวันนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่เรากำลังพยายามที่จะขวนขวายแล้วเราเริ่มกลับมาถามตัวเองว่ามันโอเคแล้วจริงๆใช่ไหม กับความสัมพันธ์กับการยอมรับของคนรอบข้างที่เราต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยขนาดเนี้ยการยอมรับที่มันมีเงื่อนไขอยู่ตลอดเวลามันเริ่มไม่ไหวละเริ่มไม่โอเคแล้วเราเริ่มอยากระบายกับใครสักคนหนึ่งฝนก็เลยเริ่มเลือกเพื่อนใน Facebook คนหนึ่งที่เขา on Messenger อยู่ณเวลานั้นเนาะก็ทักไปถามเขาว่าเขาว่างคุยไหมแล้วเราก็โทรไปร้องไห้กับเขาซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคริสเตียนเขาถามแค่ว่า แกรู้จักพระเจ้าไหมเราก็แบบเหมือนฟังผ่านๆอะแต่เราแค่อยากระบายเฉยๆในช่วงเวลานั้นจนสุดท้ายเนี่ยเขาส่งเพลงเพลงหนึ่งมาให้นั่นก็คือเพลงพระคุณซ้อนพระคุณเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันคืออะไรแต่สิ่งหนึ่งที่แวบมาในช่วงเวลานั้นอะมันเป็นภาพของฉากหนึ่งในหนังที่เราเคยดูอะค่ะแล้วในภาพภาพนั้นเนี่ยฉากนั้นมันคือฉากของการสารภาพบาปเป็นคริสต์นี่ดีจังเลยเนาะเออไม่ว่าจะทำบาปแค่ไหน พระเจ้าก็ยกโทษความบาปนั้นให้กับเรางั้นฉันเป็นคริสต์ดีกว่ามันก็เลยทำให้เราขวนขวายที่จะเริ่มหาโบสถ์ที่จะเข้าฝนเป็นเซลล์ต่างจังหวัดในช่วงเวลานั้นเนาะเพื่อนก็แนะนำให้ไปโบสถ์ที่เชียงใหม่แล้วก็ไปขอรับเชื่อที่นั่นหลังจากที่เรารับเชื่อได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่เคยกลับไปที่โบสถ์นั้นอีกเลยเพราะว่าเราถูกย้ายมาดูแลทางฝั่งภาคตะวันออกแทนมันก็เจอปัญหาเรื่องงานหลายอย่างจนทำให้ในที่สุดอะค่ะก็ตัดสินใจที่จะลาออกจากงานและเป็นคนว่างงานอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตตอนนั้นมันว่างเปล่าแล้วเริ่มกลับมาถามตัวเองว่านี่ฉันเป็นคริสต์แล้วหรือยัง เอองั้นเราก็ต้องไปโบสถ์สิเราก็เริ่มที่จะหาโบสถ์ที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ได้มีโอกาสได้เจอกับอาจารย์ที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยง และนั่นก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตคริสเตียนของฝนอะเริ่มต้นจริงๆจังๆเนาะเนื่องจากว่าพอไม่มีเงินใช่ไหมคะตกงานกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เคยมีอะค่ะมันหายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการยอมรับจากเพื่อนหรือการยอมรับจากครอบครัวในเวลานั้นเนี่ยทุกคนหันหลังให้แล้วเราเหมือนแบบเราตัวคนเดียวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เลี้ยงคนเนี้ย อยู่เคียงข้าง อธิษฐานเผื่อแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงคนเดียวแต่กลับกลายเป็นว่าพี่น้องทางคริสตจักรเขายอมรับเราแม้ในวันที่เราไม่มีมันเป็นไปได้ยังไงซึ่งเราโตมากับการที่แบบได้รับการยอมรับเพราะเงินเท่านั้นน่ะหรือว่าการที่เราเรียนเก่งๆได้รางวัลเยอะๆเราถึงได้รับการยอมรับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้ให้อะไรกับคนพวกนี้เลยเนาะทำไมเขาถึงแบบ เขาถึงดีกับเราขนาดนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออพระเจ้านี่ดีเนาะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราเริ่มเดินกับพระเจ้าเรื่อยๆและชีวิตที่พระเจ้าก็ค่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าเปลี่ยนเราแบบจริงจังนั่นก็คือฝนอะมีความไม่ให้อภัยกับคนที่ทำให้ฝนเป็นแบบนี้ซึ่งฝนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากที่เราจะให้อภัยเขาพระเจ้าบอกกับเราว่า ไม่ได้นะพระเจ้าให้อภัยเราเราจำเป็นที่จะต้องให้อภัยครอบครัวเราด้วย และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นในการที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มต้นในการที่เราจะให้อภัยคนอื่นเป็นคือพระเจ้าทรงยอมรับฝนในแบบที่ ตั้งแต่ฝนเป็นคนที่ไม่น่ารักอะฝนเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆพระเจ้าก็ทรงยอมรับฝนฝนเป็นคนที่ให้อภัยคนอื่นได้ยากพระเจ้าก็ยังยอมรับฝนในวันที่ฝนแบบแย่ในวันที่ฝนท้อแท้ที่สุดพระเจ้าก็ยังอยู่เคียงข้างสิ่งที่ฝนได้รับจากพระเจ้าอ่ะมันมากกว่าการไถ่บาปในวันแรกที่เราอยากจะมาแต่มันคือการที่พระเจ้าเข้ามาเติมเต็มให้กับเราณปัจจุบันเราได้รับการยอมรับทั้งจากคนในครอบครัวเองซึ่งก็คือแม่เนาะเพราะว่าฝนรักแม่มากๆเนาะแล้วเราได้รับการยอมรับจากพี่น้องในคริสตจักรตั้งแต่วันที่เราไม่มีอะไรเลยมาจนถึงวันเนี้ยสิ่งที่พระเจ้าประทานให้คือพระเจ้าให้ฝนมีงานที่มั่นคงรายได้ที่เพียงพอแล้วก็สามารถที่จะมีมากพอที่จะให้กับคนอื่นได้ด้วยพระเจ้าไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตหรือว่านิสัยของเราเท่านั้นแต่พระเจ้ายังคงสามารถที่จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมและเปลี่ยนคนรอบข้างของเราได้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเติมเต็มในส่วนที่เรารู้สึกว่ามันขาดหายไปจากชีวิตของเรา สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นแบบนั้นเป็นคนที่ขาดแคลนบางสิ่งบางอย่างต้องการที่จะได้รับการเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างหรือว่ากำลังเป็นคนคนนั้นที่ให้อภัยใครได้ยากมากๆแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นการให้อภัยได้ยังไงก็อยากที่จะให้เปิดใจแล้ววันหนึ่งคุณอาจจะมีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเหมือนกับที่ฝนเคยได้รับการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้